มามา ตามมา จะพาไปไหว้พระ วัดกัลยาณมิตร ระฆังใหญ่สวยงาม บริเวณรอบวัดจะสะอาด สวยงามมาก มีจุดชมวิวให้ไหว้พระขอพร ขอพรได้ตามสะดวก พื้นที่กว้างขวาง ภายในอุโบสถมีพุทธรูปที่สวยงาม ความสวยงามติดอันดับต้นๆของเมืองไทย เป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่เคารพนับถือของชาวฝั่งธน ต่างชาติก็นิยมมาขอพร ภายในสวยงามวิจิตร ขอบคุณที่รับชมช่องโนบิตะปู่หมูหมู ภายนอกบริเวณวัด